น่าจะออกยอดน้อยกว่าทุกปีเพราะว่าฝนมันไม่มี
อืม
แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็
อืม
งานวัดงานอะไรก็เข้ามาเก็บเยอะอยู่ปีนี้
อืม
อ่อนๆกำลังดีอร่อยอ่อนๆนั่นแหละอร่อย เนี่ยมันมีอ่อนเยอะ
หินน่ะมันลื่นลมที่จะหนา
ก็กินแต่ได้หมอ
มันจะอยู่ตรงไหนดาที่หวาน
นี่มาทางนี้
มีมีค่ะ ไอ้แรงใครแรงมันขยุมนึง โอ้โอ้โอ้อย่าไปไว้ใจเด้อขยุมนึงนี่เต็มมือเลยนะ
เข้าใจอยู่ค่ะ
เอาก็มันเก๋มาแล้วเป็นเป็นหน่วยจนมีดอกแล้วมันดอกจากดอกกลายเป็นหน่วยมาแล้ว
เราจะได้เอาไปลง TikTok
เนี่ยอยู่ก็ย้ายเรา
จะย้ายจะไปเก็บอยู่ตรงนี้
อืม
น้ำที่นี่พอพอมันใหญ่แล้ว อันไหนที่มันเป็นรากแตกขึ้นน่ะมันจะโตเร็ว
คนนี้เด็กกำลังเทเลยยาย กำลังเทเลยเนี่ย
อืม
นี่ แต่ต้องแต่ผักชุบน้ำอย่างนี้ ยายก็ตา ปลูกไปให้ลูกให้หลานทำไป ดูแต่สายยางเถอะออมสวน
อืม
วิถีชีวิตชาวบ้านนี่ซื้อไปขาย เอ้ยฝเอาไปขาย
นี่ผักหวานเราเป็นไงบ้างครับกำนัน
น่าจะออกยอดน้อยกว่าทุกปีเพราะว่าฝนมันไม่มี
อืม
แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็
อืม
งานวัดงานอะไรก็เข้ามาเก็บเยอะอยู่ปีนี้
อืมแล้วเขาเก็บฟรีข้างไงวัดนี้
เก็บฟรี <laughs> เก็บฟรีตลอด
แล้วเห็นว่าปีนี้มีมีเคยมีลองทำขายบัตรด้วยใช่ไหม
ใช่ขายบัตรคนละร้อย
อืม อืม
ก็ สามสิบกว่าคน
อืม
เกือบสี่สิบคนแหละ เก็บคนละร้อยมาลงแต่สองโมงเช้า
อืม
ถึงบ่ายโมง
อืมแล้วแต่จะเก็บได้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ใครจะเก็บแต่ยก็ได้สามสามโลสี่โลแล้วแต่
อืมก็ถือว่าคุ้มเลยเนาะครับ
คุ้มอยู่ ติดใจอยู่อยากมา
ตอนไหนเราเราเก็บไม่ทันก็เปิดไปใช่ไหม
แล้วแต่โอกาส
อืม
ฝนมันไม่มี ก็มียอดน้อยอยู่ปีนี้
อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่